เนี่ยมาหมดแล้วนะเนี่ยกูอ่ะ
หมดเลยเหรอ
อืม
อืมเกิดมาได้กินเส้นเลือดปู
บาย
เรียกว่าอะไรนะ
เส้นเลือดปู
สวัสดี
สีนี่สี
อยากไปทะเลอ่ะ
เต้ยไปไหน
ชอบไปทะเลมาก
จบซีซั่นไปทะเลกัน
ไปยังไงเหรอ
หัวหิน
ไปแบบที่มันเป็นเกาะไหม
สีนี่สีห้อง
ดำนะ
มา ตอนนั้นมุกไปแบบแบบเอาครอบครัว เป็นแบบเหมือนกับคล้ายๆส่วนตัวนิดหนึ่งแบบมีมีมีเกาะมันมันนอกมันมันในมันใน
อืมอืมอืม
เพราะว่าเออ แบบคนน้อยมากอะมีประมาณเกาะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบคน
อ๋อเหรอ
หึ
อืม ประมาณสามสิบ
เดี๋ยว นั่นเกาะหรือตึกแถว
มีเรือไหม
คือ
นี่คือเขาแบบ
ช่างเปรียบเทียบ
ยี่ยี่สิบคนคืออะไร
มันแบบไม่มันมีเกาะมันในมันนอกมันกลางไงเขาก็
งง อุ้ยแต่อยากไปเกาะ
แบบมีแค่ยี่ประมาณสามสิบคนอ่ะอืมมีบ้านประมาณ มีบ้านประมาณสิบหลัง
สามสิบหลัง
สิบหลัง สิบหลังมีนกยูงด้วย มีนกยูง
โหนกยูงไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตจริงเหรอ
โอ้โหแบบกังสินมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
บอกเลยเนี่ย
สนุกมากเลย
โรงเรียนฉันก็มีนกยูง
บ้าฉันไม่ค่อยเห็นอ่ะ
โรงเรียนฉันก็มีนกยูงมหาลัยฉันก็มีนกยูงเพื่อนชื่อนกยูง
ทำไมอ่ะ
จริง
ฉันไม่ค่อยเคยเห็นนกยูงอ่ะฉันเคยเห็นประมาณ
ฉันเคยเห็นใกล้ๆเลยที่สวนสัตว์เชียงใหม่เชียงใหม่หรือเชียงรายเชียงใหม่
สี่ครั้งเอง เออไม่ไม่เคยไปไม่ได้ไปสวนสัตว์เชียงใหม่เคยไปมาสองครั้ง
ไปดูแพนด้ามาดีใจมาก
โอ้โหไม่เคยดู
หารูปแพนด้าไกลมาก
ไม่เคยเห็นแพนด้าเลย
แพนด้าอยู่ไกลมาก
ไม่
เขาลงเขาลง
ไม่เคยเห็นแพนด้าเลย
แพนด้าแพนด้าหันตูดมาแล้วมันก็เท่ค่ะ
ไม่เคยไปเจอ
ใช่ถูกตลอดเคลียร์ตลอดเวลา
โอ้โหสีมันช่างงดงาม
เอ
น่ารักมากอ่ะ
มันน่ารักไหมแพนด้า
อือหือ แกมันเหมือนรู้กล้องอ่ะ
คนถึงชอบคนถึงชอบมัน
น่ารักอ่ะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจทำไมทำไมแบบคนชอบจังวะไปเองจ้าโอ้โหบ้าคลั่งถ่ายรูปไม่หยุดเกินร้อยรูป
น่ารักเชียว
ถึงแม้จะถ่ายไกลๆ
แต่เด็กๆเยอะมากเลยอะ
แล้วเขาจะให้เข้ารอบเดียวเองนะโอ้โหอยู่แบบเป็นชั่วโมง นั่งดูประวัติแพนด้าลูกออกมาตัวเท่าไหร่เท่าไหร่
ทำไมให้เข้ารอบเดียวอ่ะ
ไม่มันเหมือนแบบ
ประมาณว่าพี่นัน
แบบเหมือนเหมือนเวลาแกเข้าไปเล่นเครื่องเครื่องเล่นเนี่ยแกจะเข้าไปรอบนึงค่ะแล้วอยู่
ประมาณว่าแมว พี่นันบอกว่า
เหมือนแกอยู่บ้านบอลน่ะแกออกมาก็คือเอาใหม่อ่ะ
แค่ถ่ายแค่ถ่ายแค่ตูดก็โอเค
ถูก
ได้ดูใกล้ๆปะ
ตกไป ฮะ
เข้าใกล้นะ
คนเยอะปะ
เยอะ
เด็กน้อยเยอะ
เด็กชอบมากฝรั่งก็ชอบ
อยากไปอ่ะ
เอออยากดูบ้างอ่ะ
แล้วเขาจะมีแบบประวัติแพนด้าอะไรเงี้ยให้ดูอะไร
อยากไปไนท์ซาฟารีด้วย
อยากพาแม่ไปเชียงใหม่
เออไปไปแล้วไปไปแล้ว
แม่มุกชอบพาไปตอนแบบเด็กแบบไม่รู้เรื่องพอโตมาลืมหมด
อ่ะสวัสดี
โตมาไม่เคยได้ไปไหนเลย
ถามว่าแม่ผิดไหม
แม่ฟุกไม่เคยว่างเลย ถ้าได้ทำงานเองได้ตังค์เยอะๆจะไม่ให้แม่เปิดร้านแล้ว
แม่พี่ฟุกทำร้านอะไรนะ
เนาะ
อาหารซีฟู้ดน่ะ
อืม
คิดถึงแม่เลย
แม่คะหนูขอกินฟรีแล้ว
มาให้พี่ฟุกพาไปร้านนะที่ไหนอ่ะพี่
ไปหนูลอง
ไปหมดนี่นะพี่ฟุ๊ก
เดี๋ยวจะ
ฟุกที่ไหนกรุงเทพหรือว่าที่บ้าน
ที่ขอนแก่น
เหมือนกันนะ ไปหมดนี้นะ
ถ้ามีงานไปขอนแก่นด้วยกันเนาะ
ไม่เคยไปขอนแก่น
ไม่
ถ้ามีงานเหรอ
หมายความว่า
หมายถึงแบบ ไปร้องเพลงไง โอ้
ไปร้องลำปางบ้างไง
สมมุติว่าโชคดี
เชียงรายแล้วกัน
สมมติว่าโชคดีได้เข้า
ไม่สายไหม
สิบสองคนเนี้ยอาจจะได้ทำงานที่เดียวกันแบบ
ไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้ไปร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ย
เห็นหน้ากันทุกวันเลย
เบื่อกันสุดฤทธิ์
ตอนนี้ก็ทุกวัน
แต่จริงว่าเราอยู่กันขนาดนี้คุยนี่กับเพื่อน
เห็นมาตั้งแต่เดินสายแล้ว
เพื่อนข้างนอกยังไม่ต้องเจอหน้ามันขนาดนี้ ตื่นมาไงล่ะมะม่วงข้างซ้าย อะไรดีวะข้างขวาซาลาเปา
อะไรนะ
นี่เรา
ไม่ใช่
ข้างขวา
นอน
ไม่ใช่
ด้วยกันมาเป็นสองเดือนแล้วเนี่ย
อะไรนะอะไรนะยาอะไรนะชื่อยาอะไรนะ
อะไรพารา อะไรวะ
ยาพี่เบลอะ
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัส
เกลียดมากเกลียดเกลียดดูคาริตัสมันมากยอม
หอมนี่ออก
พี่เคยเดินเพื่อนเอาพิมพ์เสนใส่อะไรสักอย่างใกล้ๆตัวนี่แหละผ้าผ้าเช็ดหน้าหรือร้องไห้อะ
โอ้โห ทำไมไม่ชอบแบบพวกเป็นมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
รับไม่ได้ ไม่ได้เลย เด็กๆย่าเคยแบบเอามานวดข้างหลังคือแต่ก่อนตอนเด็กพี่เป็นอะไรตรงหลังไม่รู้อะย่าก็แบบหวังดีเอายาเหลืองเคยเห็นยาเหลืองปะที่
แล้วถ้าน้ำหอมอ่ะ
อืม
กินแรงๆอะ
อืมน้ำมันมวย
ไม่ยาสีเหลืองขวดเล็กๆจุกสีดำ
ไม่เคยเห็น
เอ้า
แล้วปกติมันจะมีจุกไอ้พลาสติกรองก่อนอะเราต้องเจาะรูรูนึงอะมันเหมือนแบบยาล้างเล็บอะต้องเจาะรูก่อนอะแล้วก็ค่อยแบบเหยาะเหยาะเนี่ย ยาเปิดจ้ะแล้วยาก็บิดแล้วยาก็ไม่ได้เจาะ
แล้วไม่ชอบแต่ตอนเด็กเลย
แล้วยาก็ทำงี้ เต็มหลังเลยจ้ะ เย็นจนถึงแบบถึงข้างล่างเย็นมากแล้วร้องไห้แก้ผ้าเลยตอนนั้นอะคือแก้ผ้าเลยยอม
อันนั้นก็เลยไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นก็เลยไม่ชอบมาเลย
โอ้เกลียดมาตลอดชีวิตเลยยาดมหรืออะไรพวกเนี้ย
อ้าวไม่ดมยาดมเหรอ
สนใจมาก
ไม่ดมยาดมเหรอ
ไม่ดมไม่ดมเลยถ้าใครถ้าเป็นลมแล้วใครยาดมยัดนะถีบก่อนนะ
แอมโมเนีย
จะมีสติแล้วลุกขึ้นมาถีบอะไร บอกเพื่อนเสมอ
แอมโมเนีย
ให้ทำให้เอายังไงอืม
แอมโมเนียได้แต่ยาดมไม่ได้
โอเคพี่โมอย่าให้พี่นันดมนะ
ก็ที่พี่เขาให้เขียนว่าเราแพ้ยาอะไรบ้างอะแค่ยาดมพี่เขียน อะไรความจริง
แอมโมเนียเหม็นกว่ายาดมอีก
โอเคกว่าสำหรับพี่
ยาดมหอมไม่หรอ
ยังยังรู้สึกถึงความเป็นแบบอยู่ในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยบ้าง
อืมดูดีแบบ อืมนี่องุ่นเหลือง
คิดถึงยาเลยพอพูด
น่ากินมาก อร่อย
เดี๋ยวพี่เบลพี่เบลได้ยาอะไรมาเดี๋ยวต้องขอแบ่ง แตงโมเวลาได้ยามาใหม่แบบแกได้ยาอะไรมั้งอะเอามาแบ่งมั้งดิ
นี่พวกเขาจะขอวิตามินซีอ่ะตอนเช้าขอวิตามินซีไปกินเลย
พี่ก็มีเอาป่ะ
เอาบ้านตรงนี้
อืมให้หมด
แตงโมจะเอาทุกยาขอให้ได้ไว้ก่อน
ชอบลงเนี้ย
คิดถึงมาก
อืม
แล้วบอก
งมเป็นคนแบบหน้าแก้
เอามาแบ่งมั้งดิ
น่ารัก
ก็เลยติดมันเมื่อเช้าไอ้มุกถือถุงยามามุกมียาอะไรมั้งอะเอามาแบ่งมั้งดิ
อ๋อมี วิตามินซี
มีพาราเซตามอล
แต่ตอนน้องอยู่อยู่ฝั่งเราพี่โมดูน้องยิ้มมากเลยนะ
ไม่มีพาราเซตามอลหมดแล้ว
ดูแลเหรออืมโมเป็นคนแบบน่ารัก ลุคแรกที่เห็นโมวันแรกแบบโหแต่งตัวเออเออเออมันดู
ไม่กล้าคุยอ่ะ
เปรี้ยว
แบบเปรี้ยวมากไง
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยวมาก
มันดูคงเป็นเป็นแบบ
เงียบ
เที่ยวเที่ยวปะวะอะไรเงี้ยฟังประวัติอ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ย คนเราไม่สามารถดูได้จากภายนอก
เอาประวัติอะไร
แบบติดแม่อะไรเงี้ย
อืม
เจอน้องอ่ะตอนแรกอ่ะรู้สึกไง เรียบร้อย
ก็เลยชอบเขา
อะไรคือการนั่งแพ็คคู่อยู่สองโต๊ะ
ดูพี่เหินซะก่อน
ส่วนแตงไทยตอนแรกแตงไทยแบบ
ไม่พูดอะไรเลย
จำแตงไทยไม่ได้เลยอ่ะ
ยิงยิงนิดนึง
ไม่หญิง
เจอตอนแรกเลยอ่ะตอนอยู่ขอนแก่นอ่ะ ถาม
ของอันนั้นเหรอ
หนูชื่ออะไรชื่อแตงไทยค่ะ ร้องเพลงเพราะมากร้องเพลงเพราะมากเลยน้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอบได้ยาวมาก
แหมเธอตอบยาวไปอ่ะเจ๊
นั่นจะเอาแล้วไง
เอาคืนไง
ไม่ก็แบบ
แตงไทยแบบคือเราชอบน้องมากน้องร้องเพลงเพราะมากตอนนั้นอ่ะ
แบบ อ๋อจริงเหรอคะขอบคุณค่ะค่ะ
แต่น้องแบบค่ะ เราอยากคุยด้วยแต่คงไม่มี
ค่ะ
conversation ต่อจากนี้
ก็แบบอ้าว
นั่งติดกันอ่ะ
แบบแม่โบบอกอ๋อขอบคุณค่ะ
นั่งติดกันเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
พี่นกคนหล่อๆอ่ะ
น้องอย่างนี้นะเอาละ
มีนี่ด้วย
เห็นเห็น
มีพี่ถังอะ
เห็น
อะไรวะ
เอาอยู่อีสานกันเหรอ
ทำไมขอนแก่นได้เข้าเข้ากี่คนเนี่ย
แล้วก็มีพี่คนหนึ่ง
แม่ดอกฟ้าพันใจคนจนที่ทน
ที่เข้ารอบยี่สิบสองคนนะนั่งข้างหนูเลย เออเราร้องต่อกันอืมก็
หล่อหล่อ หล่อเลยอ่ะ
อืมก็คุยคุยกันก่อนแล้วทีนี้